ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານ. ມື້ນີ້ກໍພົບພໍ້ກັບຊ່ອງສາວບົວໄລພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍມາເຮືອນຫາເດັກໆຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ. ມື້ນີ້ກໍພົບພໍ້ກັບຊ່ອງສາວບົວໄລພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາມີເປັນມືກ້ອງໃຫ້. ທະຫານເພິ່ນສະໜັ່ນພີ່ນ້ອງ ທະຫານເພິ່ນ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາບາດນີ້ນະ ໝາກຖົ່ວນະ ພໍຕຳມາໄດ້ ສັງເກດ ອໍ ດົກຂະໜາດເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເພິ່ນກໍຖ່ານເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເຮັດຖ່ານຂາຍ ພໍໄດ້ໃຫ້ຖ່ານເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍເຮັດຖ່ານຂາຍ ພໍໄດ້ໃຫ້ອັນລູກຊື້ຕະຫຼາດ. ເພິ່ນເຮັດຖ່ານຂາຍ ພໍໄດ້ໃຫ້ລູກຊື້ຕະຫຼາດ ແລ້ວກໍພໍໄດ້ໃຫ້ເສຍຄ່າ ເຂົາເຈົ້າເກັບນັ້ນເກັບນີ້ແຫຼະ. ເອົາ ບໍ່ໄດ້ຢາບໍ່ເຫຼົ້ານີ້? ບໍ່ຢາມັນກະ ອັນນົກກະເຈາະແລະໃສ່ກະສອບ. ຢາເຫຼົ້າກໍເອົາອັນຂີ້ຄວາຍກັບຂີ້ດິນປະສົມກັນພີ່ນ້ອງ. ຢາເຫຼົ້າກັນນະ. ສາວບົວໄລເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາດອກ ແມ່ມີເປັນມືກ້ອງໃຫ້. ເຫຼົ້າ ອັນນີ້ບ່ອນປູກກົກມ່ວງກົກຫຍັງແຫຼະ. ຈັກໂມງແລ້ວຕອນນີ້ ບໍ່ແຄນ ຈັກໂມງເລີຍ ຮະ ຈັກໂມງແລ້ວເດ້ນະ?
ບ່າຍແລ້ວ. ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ບ່າຍເລີຍ ບໍ່ຮູ້ຈັກໂມງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ.
ມາທາງນັ້ນນອນຂ້າງລ່າງ.
ນອນ ໂດນັດ.
ເອີ ມື້ຄືນນີ້ເມືອບຸນ ມື້ຄືນນີ້ເມືອບຸນ.
ຈະນັ່ງເລີກເລີຍ.
ເມືອບຸນໄປເຮັດໄດ້ແຕ່ວ່ານັ່ງເລີກ.
ລືມເອົາແຂນຂຶ້ນທະລຸມາໄປໃສ່ຫູ.
<laughs> ไปขึ้นบักสไลเดอร์ว่าซั่น
ขอบใจบ่ตะนะแม่ที่เอาเงิน
ใจเด้อบ่าวต้าจะเอาเงินให้หลาน
โอ้ บ่าวตาเอาเงินให้ไปดินบักสไลเดอร์แม่มี่ก็ว่าสิไปอยู่พี่น้อง ไปพาน้องเกลไปหาหมอวานนี่ พาน้องเกลไปหาหมอก็เลย กลับมาแล้วว่าสิมาแว่บุญ โอ้ย น้องเกลก็บ่สำบายก็เลยบ่มาบ่แว่
โดนัท
วานนี่ก็พาน้องเกลไปหาหมอ
โดนัทก็
โอ้ เจ็บท้อง เอาน้องเกลก็คือกันเด้อ มื้อก่อนน่ะฮาก ฮากแล้วเซาเลย พาไปหาหมอเซาเลย อันฮาก
ยังบ่ทันฮาก มีแต่ถ่าย
ผู้ลางคนอาจสิบ่ฮากเด้ ผู้ลางคนสิถ่าย เลย อันแล้วแม่มี่มา อันมากองยางสาดเด้เนี่ย แม่มี่มากองยางสาด เอายางสาดให้กิน
ร้านน่ะต้มเปลือกไม้ให้กิน อ๋อ ปลาลุง บ่ได้กินยา
อัน
เปลือกไม้
ก็ว่าตะกี้ว่าสิไปเอาหากไม้เนาะ อันหากไม้นะว่าสิไปเอาหากไม้อันเด้ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็บอกว่าหากไม้นั่น หากไม้อันนั้นเด้ แล้วก็เอาดอกไม้ไปขอเอา ฮากกกระโดนน้อยหั้นเด้ แล้วก็ฮากขี้ม้อน ฮากเหมือนแอ สามอย่างเลย เอาดอกไม้ไปขอเอา ก็แม่มี่ก็เคยเอามาแส่ให้ลูกกิน แส่แล้วบ่ให้นะ แบบว่ามัด มัด มัดแล้วก็เฮามาล้าง ล้างแล้ว แล้วก็เฮามัดดีๆ แล้วก็ป้อนลง สั่นให้ปลามันตั้งเลย บ่ได้ให้มันนอน ปลาให้มันตั้งขึ้นหากไม้นะ บ่ได้ให้มันนอนลง
โดนัทก็กินเปลือกไม้ปะลุง
แม่มี่ก็มากองยางสาดไปให้หลานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
ก็ซอยกันกับยา อันกับยานั่นแหละ
โดนัทบ่ได้กินยา โดนัทบ่กินแต่เปลือกไม้ ถ่ายสองเทื่อแล้วมื้อเช้านี้
เจ็บท้อง อันคนในบ้านนี่ก็หลายคนอยู่ได้ อันเจ็บท้องนะ อันนั้นแพตตี้ไปใส่แคน แพตตี้ไปใส่
ไปหาคืน
ฮะ ไปหาเขียด ไปกับไผ
ไปกับน้องแนน
เจ้าคือบ่ไป
ไม่มีไม่ได้
เอ้ย พี่น้องเอ้ย
หลักสาม
โอ้ อยู่พุ้นก็มีบ่ป่า
มี
เออ หลายเนาะ อยู่พุ้น ดง มันใกล้ดง
แม่น ใกล้ดง แล้วก็ไปกองได้ประมาณครึ่งจอกให้น้องแพตตี้ แต่เพิ่นยังเนาะ กินกับทุเลากับกินยามา
แม่น กินใส่กับยาพี่น้อง แล้วก็ซอยกันอะไรไม่มีก็บ่จักได้เฮ็ดเนาะ เด็กๆ เนาะ ก็ว่าพื้นก็คำบ่ฮู้ บ่ฮู้บ่จัก พอไปหาหมอ ไปหาแพทย์หาหมอ หมอเขาก็บอก บ่ แพทย์หมอเพิ่นก็บอกว่า แบบมันก็ค่อยหายไป ถ้าอยากให้มันตุ๊ดโลดมันก็บ่ได้เพิ่นว่า ไปหาแพทย์หาหมออยู่ แต่ว่าหมอเพิ่นว่าก็ มันก็ค่อยหายไป เพิ่นว่า แต่จะให้มันหยุดโลดมันก็บ่ได้ ว่าซั่น มันกระตุ้นแฮงโพด มันก็ผิดอีกพี่น้องเอ้ย แพตตี้
ตะกี้ว่าโดนัทอันสิคานเลย แล้วเพิ่นลงท้องบ่ว่าบ่แล้วบ่แม่น
บ่แม่น เด็กๆ ก็มันฮ้อนเนาะ มันฮ้อน มันฮ้อนท้องเสีย อันเด็กๆ ก็ท้องเสีย คนในบ้านน่ะก็หลายคนอยู่ เป็นหลายคนอยู่พี่น้อง อัน
เพราะว่าอากาศ
แพตตี้ แพตตี้กับน้องแนนไปหาเขียดว่าซั่น
พี่กับน้องแนนไปหาเขียดปลาลุงลงห้วย
ลงห้วยไปนำแม่ใหญ่
ຍັງບໍ່ທັນມາ ມາກໍຄືຊິເຊມາປະລຸງ.
ແມ່ນ ແດດໆເນາະ.
ຕະຫຼາດນັ້ນນັ່ງຫົດອັນກະໂພດກັບເມົາ ຫົດເມົາແດດ ຄືຊິເປັນສາລະວິນ.
ແດດອີ່ຫຼີໄດ້ຈັ່ງວ່າ. ເອີ ອັນບ່າວຕ້າເອົາເງິນໃຫ້ 20,000 ບໍ່ ຫຼືໃຫ້ເທົ່າໃດ?
15,000.
ໃຫ້ 15,000.
ແລ້ວເມື່ອຕົວເອົາໃຫ້ 20,000 ໃຫ້ໄປຊື້ເຂົ້າໂກບສອງຖົງ ແລ້ວກໍປີກໄກ່ 10,000.
ບໍ່ ໄປຊື້ເຂົ້າໂກບ ໄປຊື້ນຳແມ່ມີກໍໄດ້ເຂົ້າໂກບນະ ແມ່ມີຊິຕາກອັນເຂົ້າແຫ້ງ ເຮັດເຂົ້າໂກບໃຫ້ຂາຍໃຫ້.
ບໍ່ແຊບ.
ບໍ່
ເຮັດເອົາເອງກໍໄດ້ເດີ.
ແນ່ ຄືບໍ່ເຮັດຊະ?
ບໍ່ ມັນບໍ່ແຊບ ມັນໄໝ້.
ມັນໄໝ້. ເອົາ ກໍບໍ່ເຮັດໃຫ້ມັນໄໝ້ ບໍ່ເຮັດໄຟແຮງ. ອັນເຮັດເຂົ້າໂກບນະ ໃຜຊິເຮັດໄຟແຮງ? ນ້ອງແຄນພາເວົ້າເຂົ້າໂກບ ແມ່ມີກໍເວົ້າເຂົ້າໂກບນັ້ນພີ່ນ້ອງ. ອັນ
ຈັກຂະໜົມອີ່ຫຍັງຫຼານກໍບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮູ້.
ມັນແບບວ່າແລ້ວກໍມັນບໍ່ແມ່ນເຂົ້າໂກບ ຈັກອີ່ຫຍັງ ເຂົາເຈົ້າເອົາຫຍັງມາທອດພີ່ນ້ອງ ແມ່ມີກໍບໍ່ຮູ້ຈັກ.
ມັນຄືໃນອັນ
ນີ້ຄືໃນໝາກກະໂພດນີ້ ມັນຈະຄ້າຍຄືໃນໝາກກະໂພດ. ບໍ່ແມ່ນເຂົ້າໂກບດອກ ມັນກໍເລີຍ ມັນກໍແຕກອອກໄປຄື ແມ່ນ ມັນຫອມໆເນາະ ຫອມໆ. ອັນເຂົາເຈົ້າເຮັດນະກໍຫອມໆ ພີ່ນ້ອງ ໄງ ມີກາຍໄປນະກໍຫອມໆ ແລ້ວກໍ ຈະວ່າບອກວ່າແຄ້ນວ່າ ຄັນຊິເຮັດເຂົ້າໂກບມັນຊິຍາກ ອັນກໍບໍ່ໃຫ້ອັນ ບໍ່ເຮັດໄຟແຮງ ເຮັດເຂົ້າໂກບນັ້ນ ເຮັດໄຟຄ່ອຍໆ ໄຟແຮງມັນກໍໄໝ້ກ່ອນສຸກຕົວະ.
ລົມຂຶ້ນຄືຝົນຢາກຕົກ.
ຄືວ່າບຸນກໍຄືວ່າເຂົາເຈົ້າຂາຍເຄື່ອງແຕ່ຫຼາຍມື້ ຄືເຮົາກໍບຸນມື້ວານນີ້.
ເຂົາເຈົ້າມາຕັ້ງຊື່
ມ່ວນບໍ່ແຄນ?
ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງ.
ສອດແຈ້ງບໍ່? ບໍ່ແຄນ ສອດແຈ້ງກາງປາງບໍ່?
ບໍ່ມີເງິນ.
ບໍ່ມີເງິນ ໄປຢູ່ໄດ້ໃສສະບາດນີ້?
ມາ
ມາພີ້ບໍ່ ກໍໄດ້ນອນຢູ່ພຸ້ນ ຄືບໍ່ນອນນຳຈົວ? <laughs> ຈົວໆ ຢູ່ ກໍໄດ້ຂໍນອນນຳແດ່ເດີ <laughs> ບໍ່? ຄືບໍ່ຂໍນອນນັ້ນຢູ່ວັດນຳຈົວນະ?
ບໍ່.
ເປັນຫຍັງ?
ຈົວ ຈົວ ຈົວເອົາຂະໜົມມາ.
ເອີ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ ຈົວ ຈົວຢ້ານຍ່ຽວໃສ່ບ່ອນ <laughs> ຈັ່ງໃດນ້ອງແຄນຊິໄປຍ່ຽວໃສ່ບ່ອນຈົວ. ອັນ ບໍ່ແຄນມ່ວນບໍ່ໄປບຸນ ຂີ່ໝາກສະໄລເດີນະມ່ວນບໍ່?
ໄປຂີ່ຜູ້ລະເລາະປະລຸງ ເພາະວ່າປີໜຶ່ງ 5,000. ໄປຂີ່ຜູ້ລະເລາະກັບນ້ອງແພດຕີ້ນີ້.
ເອົາແຫຼະ ຂີ່ຜູ້ລະເລາະກໍມີແຮງບໍ່? ມ່ວນບໍ່ ຫຼືມີແຮງ ຫຼືວ່າເມື່ອຍ?
ບໍ່ເມື່ອຍ.
ບໍ່ໄດ້ເມື່ອຍ ແນະ ມັນເປັນໄດຈະມ່ວນ?
ເຫື່ອ ເຫື່ອຮອດບໍ່ອອກຊ້ຳ.
<laughs> ມັນເປັນຫຍັງ?
ມັນບໍ່ເມື່ອຍ.
ມັນບໍ່ເມື່ອຍ ເຫື່ອເຮົາບໍ່ອອກ. ວ່າຈະເຫື່ອອອກກໍໄປຕາກແດດພຸ້ນແຫຼະ ໄປເອົາໄມ້ຕາກແດດດຽວນີ້ນະ.
ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ຄືຫຼິ້ນບັກສະໄລເດີ.
ກໍຫຼິ້ນບັກສະໄລເດີລະມ່ວນ. ນັ່ງຕາກແດດລະເມື່ອຍ ບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົາ. ບໍ່ ດຽວກັນ ບໍ່ ກໍດຽວວ່າໄປນອນຢູ່ນຳພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່.
ແມ່ມີເພິ່ນມາຢ້ຽມຢາມຫຼານເດີ ປ້າລຸງ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ
ບ້ານພຸ້ນ.
ສຸຄົນ.
ບໍ່ໄດ້ ອີພໍ່ບໍ່ໃຫ້ນອນ.
ໂອ້ ຢ້ານໄປຍ່ຽວໃສ່ບ່ອນເພິ່ນພີ່ນ້ອງ.
ມັນບໍ່ແມ່ນ.
ເພິ່ນຢ້ານໄປຍ່ຽວໃສ່ບ່ອນນອນພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ເນາະ. ກະ
ຂໍໃຫ້ປ້າລຸງຢູ່ດີມີແຮງ ແລ້ວກະໃຫ້ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ໃຫ້ຫຼັ່ງໄຫຼເທມາຫາເຈົ້າເດີປ້າລຸງ. ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້.
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງເຊົ້ານີ້? ໂອ້ຍ ເຄນ.
ຕົ້ມເຂົ້າໃຫ້ໂດນັດຕັ້ງແຕ່ຄ່ຳວານນີ້ ພາກັນອຸ່ນກິນຢູ່.
ມັນຕອນເພນ ຕອນເພນຊິກິນຫຍັງບັດນີ້? ຖ້າກິນເຂດກຽດນັ້ນແພຕິ.
ຄືຊິບໍ່ໄດ້ມາງ່າຍ
ຄືຊິບໍ່ໄດ້ມາດອກພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນວ່າບໍ່ແມ່ນນັ້ນນະ ຫາກມາແລ້ວ ແລ້ວຈະຫາຂຽດນະ ຢູ່ເຮືອນແມ່ໃຫຍ່ ຢູ່ຖຽງແມ່ໃຫຍ່.
ເພິ່ນເມື່ອຍ.
ກໍປົກກະຕິເພິ່ນເນາະ ແຕ່ຄົງໄປກັບແມ່ໃຫຍ່ກັນ ຊິມາແລ້ວກໍຊິກິນເຂົ້າກັບແມ່ໃຫຍ່ພຸ້ນແຫຼະ ເພື່ອມາ ເພື່ອມາຕາມພາສາເດັກໆຫັ້ນແຫຼະ. ນ້ອງເຮົານີ້ກໍຈົບຄລິບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຢ່າລືມຝາກກົດໄລກົດແຊ ຊ່ອງສາວບົວໄລນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ພ້ອມທັງຊ່ອງແມ່ມີເດີພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ ຊ່ອຍເຊຍຊ່ອຍດັນນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ຂອບພະຄຸນລ່ວງໜ້າ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.